สวัสดีครับลูกหมี
ทุกคนลูกหมีจะบอกว่าอย่าเพิ่งซื้อ Street Glide ถ้ายังไม่ได้ดูคลิปนี้นะคะ
ทำไมอ่ะ ไหนว่ามันสิ
เพราะว่าคลิปนี้หนูจะมานำเสนอ Street Glide Demo ค่ะ ปีสองพันยี่สิบสี่
คันนี้ ครับ
ดูเลขไมล์ซะก่อน เลขไมล์ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ
เจ็ดพัน
ใช่ ราคาเต็มนะคะ หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นเจ็ดพันบาท
อ๋อ
แล้วเนื่องจากมันเป็น demo หนูไม่ขายราคาเต็มแน่นอน หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเนี่ย ไม่ขายแน่นอน
ไม่ขายนะ
หนูให้เลือกระหว่างส่วนลด หรือลำโพง Rockford Fosgate
อ่าฮะ
ถ้าเราไม่เอาลำโพง Rockford Fosgate นะคะ เราใช้เป็นส่วนลดได้เท่านี้ ตึ๊ด เสร็จ เนื่องจากเป็น demo วิ่งไปแล้ว เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ กิโลเนี่ย เราให้ส่วนลดอีก เท่านี้ค่ะ
อ๋อ
เท่ากับลูกค้า จ่ายจริง เท่านี้
เท่านี้เลยนะ
เท่านี้เลย แล้วพิเศษ
พิเศษยังไง
พิเศษลูกหมีเอ่อพันหกร้อยโลแรก run-in ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวจะจะเช็คระยะรอบ แปดพัน ให้ไปเลยค่ะ เท่ากับถ้าลูกค้าซื้อคันนี้ไปเช็คอีกทีก็คือ หมื่นหกพัน ขี่ไปเลย ขี่สบายใจไปเลยอีก แปดพัน กิโลค่ะ
ที่ไหน
แล้วพี่จ่ายตังค์พี่ขี่ไปไหนก็ได้เลยจ้า เพราะฉะนั้น
ขี่ไปไหนก็ได้นะ <laughs>
ใช่ เพราะฉะนั้นราคานี้ ราคานี้ ด่วนค่ะ ใครดูคลิปจบแล้วรีบมาเลยนะคะ โทรหาลูกหมีได้ที่เบอร์นี้ ขั้นตอนการซื้อก็คือโอนจอง โอนจองแล้วก็ยื่นไฟแนนซ์หรือว่าซื้อสดได้หมดเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวลูกหมีเตรียมรถให้ service รถให้เรียบร้อย แล้วเอาไปส่งถึงบ้านค่ะ ของแถมทุกอย่างเป็นรถใหม่เลย รถ demo ก็คือรถมือหนึ่งค่ะ แค่เราเปิดให้ลูกค้าได้ทดลองขี่ออกทริป บ้าง มันก็เลยมีระยะทาง แต่เราก็ให้ส่วนลดพิเศษเพิ่มค่ะ
โอเคครับคุ้มจริงๆนะใครได้คันนี้นะ
ใช่คุ้มมาก
อ่ะเดี๋ยวดูรีวิวรถกันสักหน่อยนะครับ
โอเคค่ะ
สวัสดีครับ <laughs>